ตอนโกแกง จิตรกรสู่ใต้ฮิติ ปารีสเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ที่บริษัทการค้าเบนดันมีพนักงานที่มีความสามารถคนหนึ่งมีชื่อว่าพรโกแกงอนาคตก็สดใสรายได้ก็ไม่เลว นี่แหละครับ พรโกแกง
ครับบริษัทเบนด้านครับ
ในวันอาทิตย์เขามักจะออกไปวาดรูปกับเพื่อน เพื่อนที่ทำงานบริษัทหรือไม่ก็สนุกสนานกับการแกะสลัก
อืม อ่าฝีมือของเราน่ะไม่เลวเหมือนกันนะฮะเนี่ยปองโกะตั้งชื่อว่าปองโกะดีกว่า <laughs> ครับทราบแล้วครับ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 
เน็กไทเสื้อนอก หน้าตาขมึงถึง พอเห็นเงินก็แทบจะคลานทีเดียว เจ้านายโถเจ้านาย เนี่ยเหรอที่เรียกว่ามนุษย์
เฮ้ยใครพูดอะไรอยู่อะฮะเออเออว้าย
อะไรสักอย่างได้เกิดเปลี่ยนแปลงขึ้นในตัวโกแกงนักธุรกิจซะแล้ว โกแกงเป็นอะไรไปฮะเป็นอะไรไป จริงๆนะ โกแกงนั้นไม่ได้เข้าใจ และไม่สนใจเลย ลูกค้าโกรธจนหนีกลับไป เอ้ยทำไมทำแบบนี้ฉันไล่แกออก
รู้แล้วเราต้องการอิสระนั่นเองเพราะการวาดภาพคือความอิสระเพราะฉะนั้นเราถึงได้รักภาพไงเล่าโย่เราลาออกแล้วบริษัทแบบนี้ไม่อยู่แล้ว
ด้วยเหตุนี้ โกแกงจึงได้เริ่มชีวิตการเป็นจิตรกร
เอ๊ ดูสิเป็นยังไงรูปของผมอะฮะ
มาไม่มีใครชอบหรอกต้องไปเรียนกับครูมาใหม่แล้ววะ
การวาดภาพคือความอิสระนะวาดในสิ่งที่อยากวาดไง
จะบ้าเหรออ๋อเชิญเลยครับเชิญเลยครับอาจารย์ชองรูทเชิญเลยครับ
อืม
อ่ะอ่ะครับอาจารย์ครับยอดมากเลยนะครับอาจารย์ครับหกหมื่นฟรังเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
อืมอย่างนั้นก็ได้
โอ้เชิญเลยครับ ยินดีต้อนรับครับเชิญครับเออนี่ไม่ได้รู้อาจารย์มานะครับ <laughs> ยอด
ไม่ได้พบสนานนะ
แสนฟรังเป็นยังไงครับฮะหนึ่งแสนฟรัง
อืมอืม อืม
เก้าหมื่น
อืม
แปดหมื่นห้าแล้วกันนะ
อืม
ตกลงไหมฮะ
ฉันซื้อหนึ่งล้านฟรัง
ร้านฟัง
ฮะล้านฟรังเหรออะไรภาพห่วยๆอย่างเงี้ยเราตั้งล้านฟรังอะฮะ เอามานะจะทำอะไรไว้ อ่านี่บงโกะ ไม่มีอิสระที่ไหนเลยนะ แกว่าจริงไหม
ไม่จริงเจ้านาย มีสิอิสระ
เฮ้ยมันจะมีที่ไหนกันเรา
มีสิ ยุโรปน่ะมืดมนเกินไป ใช้ไม่ได้ เกาะทางใต้ ระเต็มที่สิ
อ่าสว่างไสวอะไรเช่นนี้ <laughs> ฮ่า
ด้วยเหตุนี้โกแกงจึงจากปารีสมาสู่ตาฮิติเกาะเล็กๆทางตอนใต้ของแปซิฟิก ที่นั่น เป็นโลกแห่งแสงสว่าง ประเพณีพื้นฐานและธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ทำให้เกิดพลังอย่างเต็มเปี่ยม
โยโฮ ยูฮูยูฮูว้าย
โกแกงวาดวาดแล้วก็วาดภาพที่เป็นอิสระและไม่ได้ลอกเลียนแบบใครภาพ
นี่เป็นภาพในแบบฉบับของเราจากมาสมองของเรา
เจ้านายครับเงินหมดแล้วครับกับข้าวคืนนี้ปลาอีกนะครับเจ้านายครับว่าไงครับเจ้านายครับ
เขาผู้นี้คือเทียวก้าที่ดูแลเรื่องความเป็นอยู่การดำเนินชีวิตที่นี่ห่างไกลจากอารยธรรมเพราะฉะนั้นรูปที่วาดก็ไม่มีทางขายได้ เขายากจนและบางครั้งก็เจ็บป่วยแต่ไฟในตัวเขายังมีอยู่เต็มเปี่ยม
มาแล้วครับกับข้าวคืนนี้ครับ โอ้ยตายมีมีคนอยู่ด้วยเหรอเนี่ยเจ้านายเป็นคนที่สร้างคนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
นี่
อ๋อโอ้สาวน้อยคนนี้วิเศษจัง
เจ้านาย ผู้หญิงคนนี้เป็นเด็กดีนะบอกให้
ด้วยเหตุนี้โกแกงจึงคิดจะขอแต่งงานกับเธอให้เธอเป็นภรรยาของเขา
แล้วคือพูดง่ายๆนะครับ เอออยากจะขอลูกสาวเป็นเมียผมฮะ
แกดีแน่นะ
แน่ครับ
ดูแลลูกสาวจะมีความสุขนะ
แน่ครับ
เพียงแค่นี้ก็เป็นเสร็จเรื่องอาไปเลย
ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะคู่บ่าวสาว
มีความสุขนะจ๊ะ
ไปส่งเข้าเรือนหอ
เราก็กลับสิ
แม่สาวน้อยคนนี้ไม่ได้สนใจกับเรื่องความยากจนเลยแม้แต่น้อย แล้วโกแกงก็เขียนภาพที่มีชีวิตชีวายิ่งขึ้น ภรรยาสาวก็ได้เล่าตำนานเทพเจ้าแห่งเกาะและเรื่องราวของดวงดาวต่างๆให้เขาฟัง
เจ้านายครับมีจดหมายมาครับ
นี่เป็นข่าวคราวจากปารีสเขียนมาชวนจัดงานแสดงภาพเขียนที่ปารีส โกแกงรวบรวมภาพทั้งหมดที่เขียนออกเดินทางจากเกาะไปปารีส
ลาก่อนนะ
รีบๆกลับมานะครับเจ้านายครับอย่าลืมนะครับ
ว่าไงแหมไม่ได้เจอกันสักนานนะ
หมารอมานานแสนนาน
แต่ว่า งานแสดงภาพเขียนของโกแกงล้มเหลวไม่เป็นท่า
นี่แหละภาพเขียน
อุ้ยตาย นั่นน่ะสิ
เด็ก
ได้เลย
นี่มันภาพคนป่านี่เนอะอุ้ย
นี่โดเออ
ดูไม่ได้
ตายแล้ว
น่าน่ะดิ
เลย
นี่แหละภาพเขียนที่แท้จริงมารู้ไว้ด้วย
อ่าเนี่ยเขียนเล่นๆมากกว่าโยนทิ้งมาเลยโธ่
ชะ
รีบกลับมานะคะทุกคนรออยู่ค่ะ
พวกคนที่ปารีสไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยแสวงหาแต่สิ่งเก่าๆซ้ำซากจำเจ หัวแข็ง พอกันทีที่แบบนี้เราไม่สนใจต่อไปแล้ว
ที่เกาะทางใต้ มีดวงอาทิตย์ที่สดใส ฟ้าที่สดสวย และผู้คนน้ำใจดีรอคอยเขาอยู่
กลับมาแล้วเหรอครับเจ้านาย
มาแล้วเหรอคะ
กลับมาแล้ว นี่คุณเป็นใครอ่ะ
ผมคือข้าหลวงใหญ่ที่เพิ่งมาอยู่เกาะแห่งนี้ละ
อืม แล้วมีธุระอะไรไม่ทราบครับ
นี่คือภรรยาของผมล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่านี่คุณคะ
เออช่วยเขียนรูปเธอให้สวยๆหน่อยได้ไหม
โอ้เห็นท่าจะไม่ไหวแล้วครับแบบนี้
ไม่ไหวอย่างนั้นเลยช่วยหน่อยนะไม่งั้นฉันเอา
ฮะ
อ่าอ่าอ่าถ้าจะลองดูฮะ
เอาละทางนั้นก็รีบเขียนเร็วๆนะไม่งั้นแล้วก็
อ่าครับครับเขียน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 ครับเขียนครับเขียน
นี่
เอาให้สวยปิ๊งเลยนะคะ
ครับเขียน
บางครั้งเพื่อหาเงินมาซื้อสีเขียนภาพโกแกงก็จำเป็นต้องรับงานที่ไม่ชอบเหมือนกัน
อืมนี่เขียนสวยๆหน่อยแบบคลีโอพัตราได้ไหมอืม
อืมเอาละครับเสร็จแล้วละครับ
เนี่ยเหรอ จะไม่ค่อยดีซะแล้วแบบนี้
โอ้ยตายนี่คุณฉันไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้นะยะ
โอ้ย
โอ้ผมไปก่อนแล้วครับ
เออ
อ๋อเดี๋ยวช่วยด้วย
โอ้ ยฉันไม่ยอมเด็ดขาดนะคุณ
ช่วยด้วย โอ้ยช่วยด้วยว้ายโอ้
จะไปไหนฮะจะไปไหน
ย
เฮ้ยไอ้เราก็ไม่ชอบโกหกซะด้วยสินะเห็นยังไงก็เขียนว่าอย่างนั้น
และแล้ว เวลาก็ล่วงเลยไปสิบกว่าปี โกแกงก็แก่ชราลง บางครั้งก็อดที่จะนึกถึงฝรั่งเศสไม่ได้แต่ทั้งๆที่เหงา ยากจน และทนทุกข์กับความเจ็บป่วยโกแกงก็ไม่ได้ไปจากประเทศแห่งแสงสว่างนี้เลย ท่ามกลางชีวิตที่นั่น ราบเรียบ เขามองดูมนุษย์มองดูธรรมชาติและเขียนภาพที่เด่นๆออกมามากมาย ภาพสุดท้ายที่โกแกงเขียนคือทิวทัศน์หิมะของบ้านเกิดที่ฝรั่งเศสของเขา
โห
และก่อนที่เขาจะตาย ภาพทิวทัศน์หิมะของบ้านเกิดที่ฝรั่งเศสนี้คือภาพสุดท้ายของเขา
โหคนที่สร้างคนตายซะแล้วอ่ะ